จริงๆพอมันงานมันเข้ามาแน็กมีส่วนร่วมในการ
เออ ตัดสินใจ
ดูให้เขาเลือกเขาหรือว่ายังไง
มีมีต้องบอกเลยว่าผมผมคือไม่ได้เรียกมีส่วนร่วมผมเนี่ยคือคนที่ที่ต้องตัดสินใจอะนะ
สแกนงานให้
ในวันที่แบบว่าเขายังรับฟังตัวเราอยู่อะไรเงี้ยเราก็จะทำแบบว่าต้องเป็นคนแบบว่าสำหรับผมต้องเรียกว่าแบบยังมีกรอบอะนะที่ว่าเราต้องทำให้แบบดีที่สุดเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนไม่ใช่คนไทยแท้ๆอาจจะยังแบบไม่รู้ไม่ทราบอะไรหลายหลายๆอย่างหรือว่าไม่รู้ว่าเฮ้ยคนนี้แบบดีจริงไหมคนนี้ไม่ดีคนนี้แบบ ดังจริงไหมหรือไม่ดังหรือแบบว่ามีผลงานที่ดีจริงไหมเราก็จะเป็นคนที่แบบว่าคอยคอยดูให้หรือแบบสินค้าไหนมันแบบทำได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมใช่
อืมแล้วตอนนี้มีเยอะไหม
เยอะเยอะของเขาเยอะมากๆครับผมใช่
แล้วของเราอ่ะ
ของเรา
เราไม่มีแล้วเหรอ
เราเป็นตัวประกอบครับผมใช่ใช่ตัวประกอบตัวประกอบ
ของเราไม่มีแล้วนิ่งเลย ก็คือเขาไปจ้างนู้นหมดแล้วเหรอเขาไปจ้างเขานู่นเหรอไม่จ้างเราแล้วเหรอ
อะไรนะฮะ ใช่ไปจ้างลูกมาแล้วไม่จ้างเราแล้ว
ก็คือตอนนี้คือเราเปลี่ยนเป็นผู้จัดการไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ผู้จัดการคือพี่ปูครับผมคือคนที่ดูแลผมนี่แหละเพราะว่าถ้าให้ผมมาดูแลแบบแนวแบบว่าผู้จัดการแบบมีงั้นผมผมไม่ไม่ได้สะดวกอยู่แล้ว
แต่เราเป็นผู้จัดการหัวใจเมื่อวานเราบอก
ใช่ใช่ครับผมแล้วก็ไม่เป็น <laughs> เออถ้าเป็นได้ก็ดี
ผู้จัดการหัวใจ
<laughs> คือเป็นเป็นคนขอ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 คุมขอคุม
ขอคู่หัวใจ
ในช่วงแรกอ่าหัวใจด้วยแล้วก็ในช่วงแรกที่แบบว่าเขาจะต้องทำงานยังไงแล้วแบบปลอดภัยอะไรเงี้ยแบบว่าทำให้แบบทุกคนได้เห็นมุมที่น่ารักที่สุดก็จะพยายามเสนอแนวนี้ให้ได้แบบเยอะที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
พี่ได้ขออนุญาตถามเห็นโพสต์ที่มันมีคนแชร์ผิดว่าแบบมีคนเป็นคนดูแลกามิน
อืมอืมอืมอันนี้ผมผมก็ไม่ไม่ไม่รู้จะโทษใครอะนะแต่ว่ามันก็บางบางสิ่งบางอย่างมันก็มันเป็นความอะไรนะที่เราจะต้องรู้รู้กันอยู่แล้วอะนะเพราะว่าอย่างเขาก็มีคนแบบผู้จัดการพินพี่ปูอยู่แล้วคือผู้จัดการผมอะนะแล้วผมก็เป็นคนที่แบบว่าอยากตั้งใจทำให้เขาแล้วก็ทำกรอบให้เขาดูน่ารักที่สุดในวันหนึ่งที่พอเขาอยู่ในไทยจนจนเขาเริ่มแบบเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งมันจะแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็เข้าใจเองนั่นแหละพอเขาเข้าใจปุ๊บเขาแข็งแกร่งแข็งแรงปุ๊บเราก็จะแบบเป็นอิสระสำหรับทุกคนอยู่แล้ว
แต่พี่ต้องกลัวแบบกลัวแบบว่ามันคนเข้าใจผิดไหมบางทีแบบไปแอบอ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่าง
มีมีเยอะแล้วผมเชื่อว่าจะมีเข้ามาเยอะมากกว่านี้เลยก็เลยเลยเป็นเรื่องหนึ่งที่แบบผมผมไม่ได้ห่วงนะผมไม่ได้ห่วงแต่ผมรู้สึกว่าผมตอนหลังเนี่ยบางทีอะเขาเขาไม่ค่อยทราบเรื่องที่ว่าแบบเขาเขาเป็นคนน่ารักอะนะแล้วเวลาเจอใครก็แบบที่งานอะ ก็
เอลลี่
ก็กอดได้ก็อะไรผมรู้สึกว่าอาจจะของเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ห่วงจริงนะคือว่าขออนุญาตแบบไม่ให้ใครกอดนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะผมรู้สึกว่าไอการที่ว่าหนึ่งถ้าผ่านไปสักพักหนึ่งแล้ววันหนึ่งที่เขาแบบว่าดูแลตัวเองได้จริงๆปุ๊บอะ
อ่ะ
และเข้าใจว่าแบบว่าเอ้ย จะไม่มีใครเอารูปเอาอะไรไปไปสร้างผลประโยชน์ได้เนี่ย ก็คือผมจะแบบปล่อยตามสบายเลย เพราะว่าวันนั้นเขาจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันมีแบบหลายคนที่แบบไม่ได้ไม่ได้สนิท
ที่ตัว
แล้วแบบประชิดตัวจนแบบกอดหอมจนแล้วเอารูปไปใช้ว่าแบบว่าเฮ้ยเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดรู้จักตลอดก็เลยอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยครับ
ไม่งั้นพี่ถามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาเริ่มเข้าใจอย่างหรือเราต้องไม่อธิบายไหมกับดราม่าหรืออะไร
ยัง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 ครับผมผมเรื่องแบบนี้บางทีเราจะไม่ได้อธิบายแบบโดยตรงแบบว่าโป๊ะโป๊ะเชะไปอะไรเงี้ยเราจะค่อยๆให้เขาได้แบบได้ได้ได้ลองให้มันมีผลอะไรที่ที่กลับมาก่อนเราถึงจะแบบค่อยอธิบายว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างไรอย่างไรบ้าง
อ๋อก็คือให้มันเกิดขึ้นแล้วให้เขา ให้รับรู้ได้เจอด้วยตัวเองก่อน
ครับในในเรื่องที่มันในเรื่องที่มันไม่ได้น่ากลัวมากนะมันเป็นเรื่องที่ที่ต้องเจออยู่แล้วก็เหมือนว่าทำไมนักคนอื่นแบบ TikToker เกาหลีคนอื่นที่ตอนนี้มาไทยกันเยอะมากนะแล้วทุกคนอยากมาอยู่กับกับกับไอ้ company ของบริษัทของผม แต่คือผมผมไม่ไม่โหเยอะมากเดือนหน้านี่รวมรวมเนี่ยรวมเกาหลีกับฝรั่งเนี่ยรวมเป็นร้อยคนนะครับที่จะมา
อ้าวเหรอ แล้วตกลงเราจะเปิดเป็นโมเดลลิ่งหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ครับผมของผมคือคือผมไม่ผมผมบอกเลยว่ามีเขาไม่ทะเลาะกันเลยนะผมจะให้ว่าแบบทุกคนคืออิสระจริงๆผมให้ทุกคนเป็นอิสระมากเพราะว่าผมแต่ว่าถ้ากามินอาจจะยังแบบในเรื่องการดูแลต้องต้องผ่านทางผมก่อนอะไรเงี้ย
เพราะด้วยความที่มันสนิทกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหม
แล้วก็กันปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับเขาด้วยเพราะจะมีคนมาแบบตีเรื่องราคาจะมีคนมาทำเป็นสนิทจะมีคนอะไรเงี้ยอีกมากมายซึ่งที่เขาต้องเจอเราก็เลยจะขอแบบดูแลเขาระยะระยะหนึ่งในงานที่มันสำคัญสำคัญก่อนแล้วถ้าวันหนึ่งที่เขาแบบเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างปุ๊บก็คืออิสระเหมือนกันทุกคนเลยครับผม
แสดงว่าณวันนี้เขายังไม่มีความกังวลเรื่องดราม่าที่คนวิจารณ์หรือคนพูดถึง
ไม่หรอกไม่หรอกเราเราหลายคนอาจเพิ่งเข้ามาในช่วงหลังจริงเราผ่านช่วงช่วงช่วงเครียดช่วงดราม่ากันมาเยอะมากช่วงที่แบบว่าโดนถล่มกันทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ผ่านมาได้ก็เป็นอะไรที่ที่ดีใจมากๆครับผม
ต้องพีคมาแล้ว อืมอ่ะพี่ย้อนกลับมาเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยว TikToker จากเกาหลีจะมาจากฝรั่งมาเขามาทำอะไรกับเราหรือว่าเราต้อง
คือ
หรือมีโปรเจกต์อะไร
มามาเยอะมากจริงๆเริ่มเริ่มมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วล่ะแล้วก็แล้วก็เดือนนี้ก็มีเมื่อวานก็เริ่มมีบินลงมากันแล้วแล้วก็เดือนหน้าก็คือหลายคนนะถ้าถ้าเป็นโซนฝรั่งอะไรพวกนี้เขาอยากมาขอบคุณผมจริงๆด้วย
อ่า
แล้วก็ถ้าแบบได้ได้ร่วมงานกันก็คงเป็นอะไรที่ดีแต่ว่าผมจะบอกว่าแบบการการทำงานการร่วมงานมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ง่ายมากในการแบบว่าขอเอกสารอะไรต่างๆนะแต่ว่าอย่างน้อยถ้ามาแล้วก็อ่ะมาทำคลิปขอบคุณคนกันคนไทยที่แบบว่าน่ารักมากๆที่ไป support คนพวกเขาไม่ว่าจะเป็นทางโรมาเนียทางอเมริกาทางอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้คือหลายคนอาจจะแบบไม่ได้ติดตามเลยไม่รู้แต่จริงๆตอนนี้มันมันกว้างมากๆคือตอนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะกันน่ารักมากๆก็ทุกคนเขาอยากมาขอบคุณคนไทยนั่นแหละที่แบบคอย support คอยอะไรเขาอะครับ
อย่างพอทุกคน